รวมรถมือสอง jk แนะนำรถมือสองเป็นรถบ้านผู้หญิงใช้นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วย โอ้โห ตอบโจทย์ทุกการใช้งานหลายท่านตามหาเลยแบบนี้ค่ะ รถยนต์มือเดียวปี 2012 ไม่เคยติดแก๊สนะคะ เป็นรถมือเดียวสภาพเดิมๆน็อตไม่ขยับค่ะแม็กสวยด้วยนะคะ ราคา 129,000 บาทค่ะฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆนะคะ รถ ไม่เคยทำสีค่ะทุกท่านมาแบบสไตล์เดิมๆเลยนะคะตัวประหยัดค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเบนซิน เกียร์ออโต้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ เป็นเก๋ง 5 ประตูสายอีโคคาร์นะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะมีกุญแจรีโมทสีเดิมโรงงานไม่เคยทำ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม และไม่เคยติดแก๊สนะคะ 129,000 บาทสนใจดูรถจังหวัดลำปาง มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะเน้นโทรนะคะ และไปดูรถตัวจริงด้วยตนเอง เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีค่ะ ในวันนี้แอดลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ